อีกข่าวหนึ่งที่น่าตกใจมากนะครับ เขาบอกว่าชาวนาไทยพี่ปุ๊พี่ใหญ่พี่จ๊ะ ชาวนาไทยเนี่ยจนที่สุดในโลกนะครับ ชาวนาไทยนี่จนที่สุดในโลก เอ่อ เกี่ยวกับ ได้รับการเปิดเผยนะครับ จากทางศูนย์การค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวนาไทยเนี่ย เอ่อ จนเพิ่มหนี้ท่วมนะครับ ในส่วนใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ข้าวไทยอยู่ในวังวนของการแทรกแซงตลาด ทั้งการรับจำนำการประกันรายได้เกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้การผลิตและการตลาดข้าวไทยไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเป็นที่ควร ส่งผลให้ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาชาวนาไทยยากจนที่สุดในเอเชีย และในอาเซียนเมื่อเทียบกับคู่แข่งสำคัญอย่างเช่น อินเดีย เวียดนาม และเมียนมา เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตอยู่อยู่ระดับสูงมาก แต่ศักยภาพการผลิตต่ำที่สุดนะครับ ผลผลิตต่อไร่ต่ำที่สุด รายได้ต่ำที่สุด และเงินเหลือในกระเป๋าติดลบนะครับ ยังมีรายได้ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับผู้ปลูกทุเรียนปาล์มน้ำมัน และยางพารา โดยชาวนามีรายได้คงที่เฉลี่ย สามพันหกร้อย บาท ถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อไร่ ส่วนผู้ปลูกทุเรียนมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีรายได้สูงสุด สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อไร่ ตามด้วยปาล์มน้ำมัน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อไร่ และยางพารา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อไร่ ข้าวไทยอยู่ในวงเวียน ข้าวไทยวงเวียนอยู่ในวงจรอุบาท คือมีต้นทุนการผลิตที่สูง ผลผลิตต่อไร่ต่ำ รายได้ต่ำ ทำให้ชาวนามีหนี้สินเพิ่มขึ้น โดยหนี้สินมาจากการกู้ยืมสหกรณ์สถาบันการเงิน ร้านขายปัจจัยการผลิต เมื่อขายผลผลิตได้แล้ว ก็นำเงินไปใช้หนี้ แต่ไม่เพียงพอที่จะปลดหนี้ได้ คือขายตอบทางปลดหนี้ก็คือขายที่นาตัวเอง เอาเงินมาใช้หนี้แล้วเช่าที่นาคนอื่นทำต่อ ขอโทษนะ เอาเงินมาใช้หนี้และเช่าที่นาของตัวเองทำต่อ ก็อย่างนั้นเข้าสู่วงจรอุบาทเหมือนเดิม คือยิ่งทำนายิ่งหนี้เพิ่มนะครับ ทั้งนี้ข้าวไทยมีจุดอับสิบจุดที่ทำให้ข้าวไทยไม่ได้พัฒนา หนึ่ง ผลผลิตต่อไร่ต่ำเฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบ กิโลต่อไร่ เวียดนามได้ หนึ่งพัน กิโลต่อไร่ ชาวนาไทยมีอาชีพทำนา แต่ไม่ใช่ชาวนามืออาชีพ เพราะไม่ได้รับการปรับปรุงศักยภาพและลดต้นทุน ปลดหนี้โดยขายที่นา นโยบายรัฐบาลไม่ได้ช่วยปลดหนี้ แหล่งน้ำไม่พอ เงินวิจัยเกี่ยวกับข้าวน้อยมาก ใส่เงินวิจัยและพัฒนาเพียง สองร้อย สองร้อย ล้านบาท เวียดนามใส่เงินวิจัยและพัฒนาประมาณ สามพัน ล้านบาท ส่วนจีนและอินเดียญี่ปุ่นไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีครับ นี่เป็นรายงานว่าชาวนาไทยจนที่สุดในเอเชียครับผม
น่าแต่เรื่องนี้พี่แจ๊คผมเคยอ่านเหมือนกันพี่แจ๊คคือคือรู้สึกว่าจริงๆทำไมประเทศไทยไม่ได้ไปเทียบ เอ่อ มาตรฐานคือคือคือปกตินะพี่มันมันจะมี benchmark โดยกลางอย่างเช่นว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้ ผลผลิตต่อไร่นะฮะ ของข้าวดีกว่าไทยหลายเท่าอย่างเงี้ย มันมันน่าเสียดายอย่างหนึ่งพี่แจ๊คคือการว่าทำไมชาวนาไทยจนนะฮะ จริงๆน่าจะมีหน่วยงานซึ่งซึ่งซึ่งผมว่ารับรองถ้าเกิดพวกเราไปถามเออเรามีอยู่แล้วเราทำกันอยู่แล้วนะเรามีเราส่งคนไปแต่คำถามก็คือถ้าเราส่งคนไปเรามีการวิจัยผมไม่รู้เรื่องการเกษตรนะอย่างเช่นว่าปุ๋ยถูกต้องไหมดินถูกต้องไหมกรรมวิธีการถูกต้องไหมนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวอะไรก็ตามที่ทำให้ผลผลิตต่อไร่มันสูง พอถ้าเกิดว่า productivity มันสูงแล้วมี เค พี ไอ ที่ชัดเจนเนี่ยมันจะช่วยทำให้โดยภาพรวมอ่ะจะดีขึ้นนะครับพี่แจ็คแต่ว่า แต่แต่ทำไมกลับไม่มีสำนักข่าวหรือหรือหรือว่าหรือว่าทางหน่วยงานกลางอ่ะพี่แจ็คว่าถ้าเราเอาตัวของประเทศไทยเราซึ่งเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ดีเนี่ยแต่เรามาพูดถึงต้นทุนการผลิตผลผลิตต่อไร่อย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะไปเปรียบเทียบ benchmark กับประเทศอื่นๆเนี่ยเราน่าจะมีศักยภาพที่ดีกว่านี้พี่แจ็ค
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ผมจำได้ย้อนหลังไปสัก สามสิบปีที่แล้วเนี่ยผมเป็นนักข่าวเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลย มีนักข่าวเนชั่นเนี่ยไปสัมภาษณ์ นายกรัฐมนตรีเวียดนามสามสิบกว่าปีที่แล้วนะ แล้วเขาต้องการซื้อข้าวห้าพันตัน นะครับ ตอนนั้นเราเราเราไม่คบเวียดนามนะฮะเขาต้องการซื้อข้าวเราห้าพันตัน เอ่อนักข่าวคนนั้นมาคุยกับผมเพิ่นผมรู้จักผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของประเทศไทยผู้ส่งออกข้าว ผมก็พาไปคุย ท่านก็น่ารัก ท่านบอกว่า ไม่เป็นไร ท่านมีเรือไปญี่ปุ่น ขนข้าวไปญี่ปุ่น ท่านเลี้ยวซ้ายได้ นะครับ ก็ เอ่อมีการขายข้าวระหว่างไทยเวียดนาม แต่ไม่ได้แบบเปิดเผยนะฮะ แล้วก็จำได้ท่านให้คอมมิชชั่นกับนักข่าววันนั้นไปเนี่ย ตันละหนึ่งเหรียญ ได้ไปห้าพันเหรียญนะ สมัยก่อนห้าพันเหรียญนี่เยอะมากเลยพี่บูนะ นะครับ คิดดูย้อนหลังไปสามสิบกว่าปีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เวียดนามซื้อข้าวไทย เดี๋ยวนี้เวียดนามมาเป็นคู่แข่งไทยในการส่งออกข้าวพี่ปุ๊ก็คิดดูว่าเราพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงพี่ปุ๊
เดี๋ยวพี่แจ็คคอยดูอันทุเรียนแล้วกันผมไม่ได้พูดเล่นอยู่อินโดนีเซียเนี่ยผมกินทุเรียนหมอนทองสุลาเวสีเยอะมาก ผมว่าดีไม่ดีนะไทยในข่าวในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเป็นผู้นำโอ้โหเป็นผลไม้ระดับควีน คงไม่ทราบนะฮะอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะรู้เลยว่ามีของที่เป็นแบรนด์ไทยที่เป็น Product ของไทยจริงๆเนี่ยแต่เขาไปปลูกต่างประเทศอะพี่สักวันผมว่าก็จะเกิดกรณีเนี้ยนะครับส่งออกข้าวไทยไปเวียดนามวันหนึ่งเวียดนามขายได้ดีกว่าผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ใช่หอมมะลิแบบไทยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะมีคนไปทำจีโนมที่ ที่ หอมมะลิหอมกว่าไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะวันหนึ่งเราคงสูญเสียไปเยอะพี่แจ๊ค
เอ่อครับพี่ปุ๊เท่านั้นไม่พอครับ อันนี้ต้องพึ่งพาพี่ใหญ่แล้วครับ ตามข่าววันนี้ที่ออกมานะครับ พี่ใหญ่ครับ เอ่อการส่งออกครับผมพี่ใหญ่ การส่งออก หดลงครับพี่ใหญ่ครับ มาราธอนไปแล้วเก้าเดือนครับผม ทั้งเกษตรและอุตสาหกรรมนี่เดี้ยงยกแผงเลยครับพี่ใหญ่ครับ นะครับ อันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เป็นคนเปิดเผยมาเลยนะครับ พี่ใหญ่ว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ย เอ่อมูลค่าการส่งออกเนี่ย สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ ลดลง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบเป็นเงินบาทมีมูลค่า แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน เก้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับ ติดลบเป็นเดือนที่เก้าครับพี่ใหญ่ครับ การนำเข้ามีมูลค่า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นมูลค่า แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ขาดดุลการค้าอยู่ไม่เยอะพี่ใหญ่ ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่เป็นเงินบาทมูลค่า แปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับผม รวมการส่งออก หก เดือนของปีนี้นะครับ มกราถึงมิถุนายนนะครับ มีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ล้านดอลลาร์ครับพี่ใหญ่ครับ ลดลงเป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ใหญ่ครับ ขาดดุลไปแล้วนะครับพี่ใหญ่ครับ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทครับพี่ใหญ่ครับ ขอเติมนิดเดียวพี่ใหญ่ครับ สำหรับสินค้าส่งออกที่ลดลงนี่นะครับ มาจากเกษตร เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อุตสาหกรรมเกษตร สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม สินค้าที่หดตัวคือข้าวลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังลดลง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยางพาราลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พี่ใหญ่ อาหารสัตว์ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลไม้กระป๋องและแปรรูปลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีผลไม้สดแช่แข็งแช่เย็น ที่อันนี้คือเพิ่มขึ้นครับพี่ใหญ่ครับ เพิ่มขึ้นผลไม้นะฮะ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายเพิ่ม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไก่สดแช่แข็งเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ใหญ่ครับ อันนี้เป็นรายงานจากทางกระทรวงพาณิชย์ครับพี่ใหญ่ครับ
พี่แจ็คจะมา จะมาบอกให้ผมร้องไห้หรือผมให้ผม <laughs> ให้ผมรู้สึกยังไงดี <laughs> คือ เออ เอาเอาอย่างนี้ฮะผมผมขอฉายหนังเก่าอีกนิดนึงนะ คือประเทศไทยเนี่ย เราปีนี้ปีนี้นะครับเราประมาณการ จี ดี พี ไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสี่สี่ ล้านล้าน นะครับ คือบ้านเราเนี่ยนะครับบ้านประเทศไทยเนี่ย เราจะต้องมี รายได้ประมาณการคาดว่าจะเข้ามา สิบเจ็ดจุดสี่สี่ ล้านล้าน นะครับถ้าเข้ามา สิบเจ็ดจุดสี่สี่ ล้านล้านเนี่ย เราก็ประมาณการไว้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ตังค์นะฮะรัฐบาลไทยต้องใช้ตังค์พ่อเราเนี่ย จะต้องมีตังค์อยู่ สามจุดสามห้า ล้านล้าน นะครับงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย ได้ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเราต้องใช้เงิน สามจุดสามห้า ล้านล้าน แต่ว่า เนื่องจากประเทศไทยใช้งบประมาณขาดดุล นะครับเราตั้งงบประมาณขาดดุลไว้ปีนี้เราก็ต้องกู้แหละนะครับเพื่อที่จะเอาเงินอนาคตมาโปะ นะครับใช้ให้ได้ภายในปีหกเจ็ด เอ่อประมาณการแล้วเนี่ยเราจะต้องกู้เงินอีกประมาณ หกพัน หกแสนสามหมื่น ล้านนะครับเพื่อที่มาโปะทำให้ ตัวเลขมีเพียงพอที่จะบริหารจัดการบ้านเมืองทั้งงบลงทุนนะครับงบค่าใช้จ่ายทั่วไปงบเงินเดือนข้าราชการสวัสดิการต่างๆ แต่ทีนี้ กลับมาหาโจทย์นะครับตอนนี้โจทย์เนี่ย สิบเจ็ดจุดสี่สี่ เนี่ยมันไม่ได้แล้ว นะครับที่มันไม่ได้เพราะว่าเนี่ยส่งออกติดติดลบกันมาเก้าเดือน แล้วเอางี้ฮะพูดแล้วเดี๋ยวพวกเราจะนอนไม่หลับ จากนี้ไปถึงสิ้นปีเนี่ยผมถามหน่อยเหอะปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวก ทำให้ จี ดี พี เราเพิ่มขึ้นหรือทำให้เราส่งออกได้ดีขึ้นเนี่ยมันมีไหม ไม่มีนะครับ ที่ผมพูดย้ำตอกย้ำชัดๆก็คือมันไม่มีคือหนึ่ง ตอนนี้ กำลังซื้อของทั้งโลกทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งจีนยุโรปไม่ต้องพูดถึงฮะ มันหดตัวลงนะครับหดตัวลงกำลังการซื้อน้อยลงนะครับเมื่อเขาซื้อเราน้อยลงแล้วก็ส่งเขา เขาเขาเขาไม่ได้นะครับอันที่สอง นะครับ เรื่องของต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะครับค่าไฟที่ผมบอกว่าตอนนี้ค่าไฟเราเกือบจะแพงที่สุดในในในอาเซียนแล้วนะครับ เรา สี่บาทเจ็ดสิบ ในขณะเดียวกันที่เวียดนาม สองบาทแปดสิบ นะครับมาเลเซียประมาณ <coughs> สองบาทกว่าเป็นต้นก็เราแข่งเขาไม่ได้อินโดนีเซีย สามจุดสาม บาท อันที่สามก็คือ เรื่องของ ปัญหาการเมืองในบ้านเรา นะครับ เรื่องของเอลนีโญที่มันจะเข้ามาภาวะภัยแล้งคือ ปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยลบเกิดขึ้นต่างๆมากมายเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้ตัวเลขของเรามันดีขึ้นได้เลย ก็เท่ากับว่าถ้าเราจะปิดงบประมาณณ สามสิบกันยายนงบประมาณประจำปีของของรัฐบาลไทยนะฮะ เราขาดดุลมากกว่าเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับในการมองย้อนมองอนาคตไปปีหน้าปีสองห้าหกเจ็ด ตัวเลขของเราก็ รายได้ไม่เข้าตามเป้าแน่นอนทำให้ตัวเลข สามจุดสาม ล้านเนี่ยเราจะต้องกู้จากเดิม หกแสนสามหมื่น ล้าน เราก็ต้องกู้มากกว่าเดิมฮะ กู้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะให้มีเงินบริหารประเทศได้ ก็เท่ากับว่าปีนี้เผาหลอกนะครับปีหก หก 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 หกเผาหลอกปีหกเจ็ดเผาจริงครับ และประกอบกับเอลนีโญเนี่ยจะลากยาวเราไปตั้งแต่ปีหกหก หกเจ็ด หกแปด ก็เท่ากับว่าปัจจัยที่มันจะส่งผลทำให้เราเนี่ย เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นตามการคาดการณ์เรามีความคาดหวังอย่างนั้นผมเอกชนบอกว่าคาดหวังอย่างนั้นเนี่ยดูแล้วความหวังริบหรี่มากนะครับ ก็ก็มีเรื่องเดียวครับที่พอที่จะที่จะสามารถทำให้ รายได้ของประเทศไทยมีมากขึ้นคือก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ตัวเลขเราเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สิบแก่ๆนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ถ้าเดือนนี้นะฮะผมหมายถึงเดือนสิงหาแล้วกันครับไม่มองกรกฎาแล้วถ้าเดือนสิงหารัฐบาลไม่ออกนะครับแล้วคิดแบบเลวร้ายคือมีการเปลี่ยนขั้วหรือมีการสลับขั้วไปหนักกว่าเดิมอีกนะครับหรือมีการยืดเวลาไปอีกนะครับแน่นอนก็ที่ผมพูดเมื่อวานนี้คือว่าผมไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์นี้เลยก็คือเหตุการณ์ที่น้องๆพี่น้องของพวกเรามาลงสนามลงถนนนะครับปิดถนนเปิดไฮปาร์คกันทั่วประเทศซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันยิ่งทำให้การท่องเที่ยวเราซ้ำร้ายซ้ำเติมหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกก็เท่ากับว่าท่องเที่ยวที่เราคาดหวังว่าช่วงปลายปีเป็นช่วงไฮซีซั่นเราก็จะไม่มีรายได้เข้ามาถ้ามันยืดยาวไปเรื่อยๆไม่รู้เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยแย่ลงไปอีกนะครับแค่สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยออกไปสู่อาจาซีรานะครับเนเธอร์แลนด์นะครับ อ่า บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ทั่วโลกนี่ก็ดูไม่จืดแล้วครับใครลองไปอ่านหัวข้อข่าวดูนะครับว่าข่าวต่างประเทศนั้นเขามองประเทศไทยเป็นยังไงขณะนี้นะครับแล้วก็ที่ยังหัวเราะเยาะเราอยู่ข้างๆบ้านนะครับเลือกตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยเขารู้เลยใช่ไหมพี่แจ็คใครเป็นนายกใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่าจะมีการนำเสนอคุณลูกชายเป็นรองเป็นนายกละนะครับผมจำได้ตอนนั้นเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยท่านผู้นี้ก็ออกมาทวิตนะครับมามาทำนองเยาะๆประเทศเราประเทศเราหน่อยหนึ่งเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับแล้วก็ยิ่งเราช้าไปอีกเท่าไหร่นะครับบ้านเมืองเราก็ยิ่งจะแย่มากเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ